สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวไฟดองกี้นะครับ นี่เป็นแบบนี้เลยหน้าตาน่ารักนะครับ ทีดองกี้นะครับ ลา 3 ตัว ตัวนี้เป็นไฟที่ใช้ง่ายนะครับอเนกประสงค์พกพาง่าย ตัวนี้จะเป็นซิลิโคนด้วย มันก็จะพกพาง่ายแล้วก็จะไม่แตกนะครับ แล้วก็จะมีประโยชน์ในการตั้งด้วยนะครับ ไฟตัวนี้เป็นแบบแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมีแบตในตัวนะครับ สามารถชาร์จได้ตรงนี้เลย นี่เห็นไหมครับ เป็นหัวชาร์จไมโคร USB ทั่วไปนะครับ ตัวนี้มี 3 โหมดนะครับ คลิกครั้งแรกก็จะโหมดที่สว่างที่สุดนะครับ อยู่ได้ 6-8 ชั่วโมงนะครับ สว่างจ้าตาแตกเลยนะครับ ถ้าลองดูนะครับมามันจะสว่างแค่ไหน โหมด 2 ก็จะยืดระยะเวลาไปอีกก็คือเป็นโหมด soft ลงมานะครับ 8-10 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็โหมด 3 เบาสุดนะครับ ก็จะเป็น 12-14 ชั่วโมงนะครับ ไฟดองกี้ตัวนี้มันมีประโยชน์ 3 อย่างนะครับ ก็คืออันดับแบบแรกเลยเราแขวนนะครับแล้วเขาจะมีตะขอแขวนมาให้เนี่ย เราก็แขวนไปเลยอย่างนี้นะครับ ไฟมันก็จะฉายลงข้างล่างนะครับ มันก็จะเป็นไฟแขวนให้เราได้นะครับ เป็นไฟแขวนนะครับ อันดับแรกนะครับ แบบที่2นะครับ ถ้าเราทานอาหารอย่างเงี้ยครับบนโต๊ะอาหารนะครับ เราก็จับไฟมันซิลิโคนตัวนี้ครับวางไปบนโต๊ะอาหารเลยแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้โต๊ะอาหารของเราเนี่ยสวยงามแล้วก็มีแสงสว่างนะครับ สังเกตว่ามือผมนะครับ ไฟมันจะกระจายออกข้างนะครับ อันนี้วางบนโต๊ะอาหารมันก็จะสวยงามนะครับ แบบที่ 3 แบบเบ้านะครับ เรียกว่าแบบเบ้าก็คือถ้าเรามี tarp ที่เป็น UV หรือว่า เป็นสีเงินๆนะครับ มันจะช่วยกระจายแสงคือเราจะเอาแสงฉายขึ้นข้างบน โดยการตั้งเนี่ย วิธีตั้งก็คือใช้ตะขอตัวนี้ครับ เป็นฐานนะครับ นี่เลยแบบนี้เป็นฐานนะครับ เพื่อตั้งให้องศาของไฟมันฉายขึ้นข้างบนนะครับ ตั้งแบบนี้ แล้วเราก็หามุมมันนิดนึงนะครับ นี่ อันนี้ครับ จะเป็นการกระจายแสงแบบเบ้าไฟนะครับ ไฟมันก็จะ ขึ้นข้างบนนะครับ ไปกระจายแสง ให้เราเห็นแบบครอบคลุมแบบนวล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 อยู่ในแคมป์เรานะครับผม นี่เลยจะเป็นแบบนี้นะครับ ไฟดองกี้นะครับ ประโยชน์ของมันนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าซื้อจากร้าน Fennec Fox Outdoor นะครับผม ก็จะมีสติกเกอร์นะครับโฮโลแกรมแบบนี้ อันนี้คือเราจะประกันศูนย์ให้ 1 ปีนะครับ ประกันศูนย์1ปีนะครับ เคลมฟรีนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่แค่ 320 บาทนะครับ มี 3 สีเนาะ มีสีเขียวทหาร สีน้ำตาล แล้วก็สีขาวนะครับ ถ้าชอบก็ inbox เข้ามา ได้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ